สวัสดีครับ หลังจากที่เราบ่ได้ลงคลิปมาโดนเนาะครับ มื้อนี้เราก็สิมาอัปเดตคลิปเราแหน่จักหน่อยเนาะครับ เริ่มแรกเนาะครับเนาะสิเข้าหน้าแล้งแล้วเนาะครับ เราก็สิมาต่อสายไฟไว้เนาะครับเนาะ กันงัวกันควายหมู่นั่นล่ะครับ บ่แม่นว่าควายก็ขวางงัวก็ขวางมันสิออกเดะครับพี่น้อง ก็คือว่างัวผู้อื่นมันสิเข้ามาหากินผักกินหญ้าเราเนาะครับเนาะ เราปลูกผักปลูกหญ้าไว้ทาง อั่น ทางโนนพู้นล่ะครับ แต่ว่างัวควาย อั่น ผู้เขาเจ้ามามันก็ย่างล่วงเลยเดะครับพี่น้อง มันเห็นหม้องใดเขียวมันก็สิไปหม้องหั้นล่ะครับ มื้อนี้เราก็เลยมา เอ่อ แล่นสายไฟไว้เนาะครับเนาะ เพื่อป้องกันที่จะแบบว่าให้งัวผู้อื่นมาเข้าเนาะครับ งัวก็ขวางก็บ่ปานใดดอกครับพี่น้อง ขนาดตั้งแต่งัวก็ขวางก็ได้ล่ามอยู่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็พากันมาแล่นกับน้องเนาะครับ เอ่อ ก็สิเฮ็ดพื้นที่หม้องนี้ให้มันน่าอยู่แหน่จักหน่อยครับ เลาะเลาะนี่มันก็รกเนาะครับเนาะ เพราะว่าสิได้มาปล่อยเป็ดฝั่งห้วยเนาะครับ ปล่อยเป็ดฝั่งห้วยก็สิได้มาเบิ่งเอาเนาะครับ ปล่อยเป็ดปล่อยไก่แหน่ สายไฟนี่ก็สิช่วยแบบว่า เอ่อ บ่ให้หมาเข้ามากัดเป็ดกัดไก่นำเนาะครับพี่น้องครับ ก็กันไว้ซะก่อนเนาะครับ บ่แม่นว่าสิให้มันเกิดแล้วเราก็จั่งมาป้องกันทีหลังเนาะครับ บาเทื่อคนบ่อยู่จั่งซี้ก็เนาะครับเนาะ มันก็สิได้ช่วยดันหมาดันงัวไว้จักหน่อยเนาะครับ นี่ล่ะครับพื้นที่หม้องนี้ก็มาตัดหญ้าเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ก็สะอาดสะอ้านดีเนาะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่าอีกาลงมาหากินไข่ไก่เนาะครับ ไข่ไก่อยู่รังนี่อีกานี่หน้าแห้งหน้าแล้งนี่เป็นตาซังเป็นตาซังพี่น้องมาหาจกกินไข่อยู่ในรังเบิดครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามไว้